หาคนมานี่ดิอย่าให้ย่างไปหามานี่ มาเห็นยังนี่มาซื้อน้ำกระท่อมหมดหรือยัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หาคนมานี่ดิ มานี่ไอเอิญมานี่ทั้งหา อย่าให้ย่างไปหามานี่
โดนฟ้องแล้ว
ขามทางเลยดูรถดูรถให้ดี ทักทายน้องๆมาหน่อย มานี่ดิ หวัดดี มายืนนี่ พากันไปใส่สิบ้านมาสิไปใส่กันนี่
กระบะ
กลับบ้านบ้านอยู่ใส่ ฮะ นักเรียนโรงเรียนไหนนี่ ฮะ
ปกป้องครับ
ฮะ
ปกป้องครับ
โกกอง
กล้อง
โรงเรียนภาคคำหมดเรื่องไหน
ผมไม่ไปถ่ายรูปครับ
ไปถ่ายรูป
ครับถ่ายรูปจบครับ
ถ่ายรูปจบนี่เป็นนักเรียนอยู่บ่ดิ
แม่ครับ
อยู่มอไหน
มสามครับ
มาเห็นยังนี่มาซื้อน้ำกระท่อมหมดหรือยัง ฮะ
รับเสียครับ
น้ำเซเว่นเซเว่นตัวเนาะ
แม่ครับ
เออ อย่าสั่นดิล่ะอย่าสั่นดิล่ะหูว่าดิไผ่นั่งอยู่นี่
จอนนี่ครับ
ฮะ
จอนนี่ครับ
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นเออกินข้าวกันนะยังกินข้าวว่าไอ้สิเลี้ยง เอาโอเคเป็นกำลังใจทุกคนเด้อ
กินเขาว่ากินเขาว่า
เออโอเคเอาเอินว่าเป็นกำลังใจเอินมาชวนมากินข้าวไปอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่น เออเด็กหน่อย